สวัสดีครับ นี่แล้วกับรายการ Physio ดูกราฟนะครับ กับผมกายนะครับ ก็วันนี้หลังจากเรารู้แล้วว่าเรา coding MACD เนี่ยเราทำยังไง ใส่สี MACD ลงไปเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ผมจะลองมาต่อยอดให้ดูกับ เครื่องมือง่ายๆนะครับ ที่คุณพิริยาสัมพันธรักษ์เนี่ย หรือว่าลูกชายคุณลุงฉลก หรือว่าอาจารย์ตั้มเนี่ยเขาได้เขียนขึ้นมานะครับ ง่ายๆก็คือตัว Action Zone เนี่ยแหละครับ เป็นการบ้านที่คิดว่าน่าจะต่อยอดและก็ได้ challenge หลายๆคนเหมือนกันที่อยากจะลองเขียนโค้ดเองนะครับ โดย CDC Action Zone เนี่ยครับอาจารย์ตั้มเขาก็เขียนมา โดยใช้หลักการง่ายๆ ก็คือเราใช้ MACD ในการตัดใช่ไหมครับ เราก็ลองใช้ EMA ในคาบเวลาเดียวกันนะครับ โดยระยะค่าเฉลี่ยเนี่ยก็เป็น 12 กับ 26 เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปลองดูแล้วเนี่ย เวลา EMA มันตัดปุ๊บเนี่ย ค่า MACD เนี่ยมันจะตัด มากกว่า Signal Line แล้วก็มากกว่า 0 พอดีนะครับ ก็รูปมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือถ้าเกิด EMA 12 กับ 26 เนี่ยมันตัดกันเนี่ย MACD เนี่ยจะตัด 0 ขึ้นไปพอดีนะครับ ก็ให้เป็นสีเขียวนู่นนี่นั่น จากนั้นเราก็ลอง แกะโค้ดดูแล้วก็ลองออกแบบดูนะครับ ผมก็ลองออกแบบแบบง่ายๆในแบบของผมนะครับ ก็คือ ใหญ่ก่อน ออกแบบง่ายๆมาก่อนจะทำเขียนโค้ดเพื่อให้ง่ายครับ เราต้องเขียนแผนผังขึ้นมาก่อน ว่าเราจะออกแบบ indicator ตัวนี้เป็นแบบไหนบ้าง อย่างของผมเนี่ย ก็เป็น Action Zone ใช่ไหมครับ โดย create บนหน้าจอเนี่ยจะมี EMA 12 กับ 26 โดยค่า bar color เนี่ยจะให้จากค่า MACD เป็นหลัก ถ้า MACD มากกว่าค่า signal แต่ว่ายังต่ำกว่า 0 ก็คือถ้าเอา 0 มาปุ๊บ อยู่ใต้น้ำเนี่ยครับ มันตัดขึ้นเนี่ย ก็จะให้เป็นสัญญาณ bull หรือว่า P buy นะครับ ถ้า MACD มากกว่า signal line และมากกว่า 0 ก็คือเป็นสัญญาณสีเขียวหรือว่า buy นั่นเองครับ ถ้า MACD ตัดลงเหนือ 0 หรือว่าเหนือน้ำเนี่ย ก็จะเป็นสีเหลืองเป็น P sell นะครับ แล้วก็ถ้า MACD น้อยกว่า 0 แล้วก็ต่ำกว่า signal line เนี่ย ก็เป็น sell นะครับ พอเราได้แผนผังคร่าวๆอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็มาลองเขียนโค้ดกัน วิธีการก็เหมือนเดิมครับ Pine Script Open Blank Indicator นะครับ เราก็เขียนเป็น Action Zone Copy นะครับ เราก๊อปเข้ามา เราไม่ได้คิดเอง จากนั้นปุ๊บเราก็ต้องเขียนว่า overlay เพิ่มขึ้นมาเป็น true ก็คือ ต่อไปเครื่องมือที่เราจะเขียนเนี่ย เราต้องการเอาไว้อยู่ในแถบเดียวกับตัว bar chart นะครับ หรือว่า price chart นั่นเอง จากนั้นปุ๊บเราก็ต้องสร้างเส้นขึ้นมาก่อนก็คือ fast เรา fast ปุ๊บ EMA close ราคาปิด period 12 นะครับ กับ slow EMA ราคาปิด period 26 นะครับ จากนั้นเราก็สร้าง MACD ขึ้นมา MACD เท่ากับ fast ลบ slow ค่า signal เท่ากับ EMA ของ MACD ใน period 9 จะได้เราค่า indicator มาปุ๊บเนี่ย เราก็ต้อง เวลากำหนดเนี่ยกำหนดเป็น section น่าจะง่ายกว่านะครับ การ key cursor 2 ครั้งเนี่ยครับ มันก็คือเป็นการเขียนว่าเราจะไม่เอา ข้อความต่อไปเนี้ยไปคีย์โค้ดนะครับ เป็นแค่เหมือนกับเอาไว้แบ่ง category ในการเขียนชาร์ตเฉยๆ เราเขียนเป็นตัวนี้เป็นพารามิเตอร์ทั่วไปนะครับ ต่อไปเป็น plot EMA นะครับ วิธีการแล้วก็ plot วงเล็บ เราจะ plot เส้น fast โดยที่เอาเป็น color เท่ากับ สีแดง แล้วก็ plot ต่อเป็น slow color เท่ากับ ผมให้เป็นสีฟ้า จากนั้นพอได้แค่นี้ปุ๊บเราก็ลองเซฟดูก่อน เราเซฟเป็น action zone copy A แล้วกัน จากนั้นเราก็ add to chart ดูซิว่ามันขึ้นไหมมันขึ้นมาแล้ว เราได้ค่า EMA 2 เส้นแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมาก เรามาใส่ bar color กัน ใส่ bar color แล้วก็ต้องพิมพ์ key ก็คือ bar color โดยที่สีจะใส่เมื่อ เรากำหนดไว้แล้วใช่ไหมครับ จะเป็นตามนี้ เมื่อ MACD มากกว่าเท่ากับ signal line และ MACD น้อยกว่า 0 ดังนั้นเมื่อเกิดขึ้นให้ใส่ color dot blue นอกเหนือกว่านั้นไม่ต้องทำอะไร นะครับ จากนั้นปุ๊บก็ใส่ title เวลาเราไปแก้สีได้ใส่ง่ายขึ้น จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมใส่เป็น blue ประมาณนี้ เราก็จะได้ color มาแถบหนึ่ง นะครับ ลองเซฟดูซิว่าจริงไหม ปุ๊บ เราก็จะได้ ค่าเป็นสีฟ้ามา จะดูไม่ชัดเนาะ ผมใช้เป็น dark color ก่อนละกัน เราก็จะได้ค่าที่เป็นสีฟ้ามาอันหนึ่ง เห็นไหมครับว่าตอนนี้เป็น P buy P buy P buy ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยเราก็เทียบกับ MACD ด้วยที่เราต้องการเป็นเครื่องมือใช่ไหมครับ เนี่ยเราจะเห็นว่า MACD เนี่ยตัดใต้ศูนย์ปุ๊บ bar chart เราก็เป็นสีฟ้า นะครับเหมือนกัน กับสีขาวโอเค ขอใช้แบบนี้นะครับเพราะผมถนัดแบบนี้ จากนั้นเราก๊อปเลยคราวนี้ง่ายแล้ว MACD มากกว่า0เราให้เป็นสีเขียว แต่สีเขียวเนี่ยผมชอบสีลามมากกว่ามันจะสดกว่านะครับ นอกเหนือกว่านั้น เรา NA นะครับ Title เท่ากับ green bar color <coughs> น้อยกว่า signal แต่ว่ายัง มากกว่า0อยู่ เราให้เป็น yellow นอกเหนือกว่านั้นเราไม่ทำอะไร title เท่ากับ yellow ปึ๊บ น้อยกว่า0แล้วก็ MACD น้อยกว่า signal เราให้เป็น red นอกเหนือกว่านั้นเราไม่ทำอะไร อ่ะประมาณนี้ เรากด save ดูซิ run ได้ไหมอ่ะ run ได้ คราวนี้มันก็มาแล้วว่าเฮ้ย bar color เราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรามาดูซิว่าจริงไหม MACD นี่เห็นไหมครับว่า สีแดงตัดปุ๊บตัดขึ้นเป็นสีน้ำเงินเป็น P buy P buy P buy ตัดขึ้นเหนือศูนย์เป็น buy เขียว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 ตัดลงเป็นสีเหลืองเหลืองเหลือง มีเขียวนิดนึง ตัดลงก็เป็นสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองกลายเป็นสีแดง ก็กลายเป็นสีฟ้า นี่ครับง่ายๆแบบนี้ จากนั้นปุ๊บเราอยากได้คำสั่งให้มันมี fill ตรงนี้ด้วย ถ้าจะ fill เนี่ยเราต้องกำหนดเส้นมาก่อนว่าเราจะให้มัน fill ระดับที่ A ถึง B อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดขึ้นมาก่อน ผมให้เป็นตัว A1 เอ๊ะเป็นยังไงของมัน ผมลองกรอบมาก่อน ปึ๊บ A1 เท่ากับ ตัวนี้ แล้วก็กำหนดเป็น A2 เท่ากับ ตัวนี้ นะครับ จากนั้นผมก็ไป fill color โดยผมก็เป็นคำสั่ง fill วงเล็บ จะ fill ที่ A1 ถึง A2 นะครับ โดยที่ color จะเท่ากับ แล้วก็กรอบมา นี่ ปึ๊บ จากนั้นปุ๊บเราก็ เวลา fill color เนี่ยเราก็ต้องใส่ความเข้มข้นด้วยใช่ไหมครับ เราก็ใส่ tran คำสั่งเราก็ดูตรงนี้ว่าเอาเมาส์ไปชี้ซิมีคำสั่งอะไรมัน tran sp ผมให้สักประมาณสัก 80 นะครับ ความเข้มข้น อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ แต่ว่าลองไปตามดูเองแล้วกัน ลองย้อนดูก็ได้น่าจะทันนะครับ ปึ๊บ ก็ให้ตัวนี้ เป็นลาม ตัวนี้ แล้วก็ก๊อปตัวนี้ ปึ๊บเรียบร้อยอ่ะลองรันดูซิได้ไหม อ่ะรันได้ คราวนี้ปุ๊บเราก็จะได้มาแล้ว นะครับ เนี่ยเราก็ได้มาแล้วว่า มันจะเป็น fill สีให้เราเราก็เช็คดูว่าถูกไหม อันนี้สีแดงขึ้นมาเป็นน้ำเงินน้ำเงินปุ๊บมาเขียวเขียวไปเหลือง นะครับเหลืองมาแดงเราดู อาจจะไม่ชัดเราก็มาลอง ไล่สีดู น้ำเงิน เขียว เหลือง แดง เนี่ยเราก็ได้สีชัดเจน ใช่ไหมครับ ง่ายๆ แล้วเวลาใช้เราก็ใช้แบบนี้ โดยที่เวลาเราเขียนโค้ดนะครับ ข้อดีก็คือเราจะรู้เลยว่าจริงๆ เครื่องมือนี้มาสร้างมาเพราะอะไร สร้างมายังไง วิธีการใช้มันใช้ได้แค่ไหน แล้วก็ limit ของมันคืออะไร นะครับ อันนี้คือข้อดีของการได้เขียนโค้ด แล้วก็ได้เรียงลำดับความคิดของเราด้วย นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเขียนโค้ด ลองศึกษาอันนี้ดูง่ายๆ อันนี้เป็น basic ง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณคุณพิริยะสัมพันธาระมาด้วยนะครับ ที่ ขออนุญาตยืม indicator มาใช้ในการสอนเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมตอบได้ก็จะตอบ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเขียนโค้ดหรือว่าอะไรพวกนี้มากมายนะครับ ผมก็ใช้อาศัยครูพักลักจำมาครับ แบบแกะโค้ดแล้วก็มานั่งลองคีย์ดูว่า มันได้ไหมผมก็เป็น trial and error นะครับ ก็ลองมาช่วยกันเขียนโค้ดแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ